การที่เราจะสอบเข้าม.4 แต่ละทีค่ะ มันทั้งยาก ตัวพี่เองก็เคยผ่านจุดนั้นมาก่อน ทั้งเหนื่อย ทั้งกดดัน ทั้งตื่นเต้น แล้วก็กลัวไปหมดเลยค่ะ กว่าที่เราจะสอบติดโรงเรียนในฝันได้ จะดีกว่าไหมคะ ถ้าวันนี้ค่ะ TCASter ค่ะ เรามีตัวช่วยดีๆค่ะ ให้กับน้องๆที่จะสอบเข้าม.4 ค่ะ โรงเรียนเตรียมอุดม และโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์นั่นคือ mock TU MWIT นั่นเองค่ะ หลายๆคนนะคะ คงได้ยินชื่อ mock TU MWIT ค่ะ แต่ก็ตั้งข้อสงสัยนะคะว่าสุดท้ายแล้ว mock TU MWIT มันคืออะไร และได้อะไรกลับไปบ้างค่ะ mock TU MWIT ค่ะ คือสนามสอบจำลองสำหรับน้องๆที่กำลังจะเข้าโรงเรียนนะคะ ชั้นม.4 โรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์และโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาค่ะ ปีที่แล้วนะคะ ถ้าใครเห็นข่าวนะคะ จะเห็นได้เลยค่ะว่ามีน้องๆนะคะ หลายพันหลายหมื่นคนค่ะ สมัครนะคะ เข้าไปสอบแข่งขันค่ะ แต่รับเพียงไม่กี่คนเท่านั้น นั่นค่ะ แสดงให้เห็นว่าอัตราส่วนของการสมัครเข้าสอบและการรับนั้นน้อยเหลือเกินค่ะ ฉะนั้นแล้ว TCASter ค่ะ เล็งเห็นความสำคัญตรงนี้ เราถึงทำตัวช่วยนี้มาให้กับน้องๆค่ะ เพื่อให้น้องๆ ได้ฝ่าฟันอุปสรรคตรงนี้ แล้วก็สามารถเข้าโรงเรียนในฝันของน้องๆได้ค่ะเอาละค่ะ mock TU MWIT ให้อะไรกับน้องๆบ้าง อย่างแรกเลยค่ะที่ mock สนามสอบจำลองตรงนี้นะคะ มีก็คือข้อสอบเก็งแม่นค่ะ เทียบเท่าของจริง และออกโดยทีมวิชาการผู้เชี่ยวชาญเลยค่ะ ข้อที่ 2 ค่ะ ลดความตื่นเต้นและความกดดันเมื่อถึงเวลาสอบจริงนะคะ อันที่ 3 ค่ะ สิ่งที่จะได้ก็คือได้ข้อสอบหลังสอบเสร็จกลับไปทำเพิ่มเติมได้อีกด้วยค่ะ และมีคะแนน T-score ค่ะ ที่น้องๆจะรู้ว่าได้ลำดับที่เท่าไหร่ถ้าเทียบเท่ากับคนอื่นนะคะ และใบรายงานผลวิเคราะห์ผลรายบุคคลค่ะ รู้จุดแข็งจุดอ่อนน้องๆ สามารถที่จะกลับไปนะคะ เพิ่มจุดแข็งเสริมจุดอ่อนของน้องได้อีกด้วยค่ะ สิ่งที่น้องๆได้รับนะคะ นอกเหนือจากการได้ไฟล์ข้อสอบแล้วค่ะ ไฟล์เฉลยและไฟล์รายงานผลนะคะ ปังมากๆแล้ว น้องๆยังจะได้รับสิทธิ์แนะแนวฟรีนะคะ จากทีมครู on demand ค่ะ มาเฉลยให้ถึงที่อีกด้วยนะคะ วิธีการสมัครสอบค่ะง่ายๆเลยก็คือเลือกวิชาสมัครสอบนะคะ ที่สนามสอบและกดสั่งซื้อค่ะ กรอกข้อมูลส่วนตัวของน้องๆนะคะ รวมถึงชำระเงิน และอย่าลืมค่ะ เข้าไปเช็คอีเมลและตรวจสอบสถานะด้วยนะคะ สนามสอบจำลอง mock TU MWIT ค่ะ รอน้องๆอยู่ น้องๆอย่าลืมนะคะ น้องๆ คนไหนที่อยากจะเข้าเตรียมอุดมและมหิดลวิทยานุสรณ์ค่ะ TU MWIT สนามสอบจำลองรอน้องๆอยู่นะคะ มาให้ท้าประลองกันค่ะว่าน้องๆเนี่ยจะอยู่ในลำดับที่เท่าไหร่ค่ะ พี่เชื่อมั่นเลยค่ะ ถ้าน้องๆนะคะ ตั้งใจนะคะทำข้อสอบมันจะผ่านอุปสรรคตรงนี้ไปได้แน่นอน อย่าลืมสมัครกันค่ะกับ mock TU MWIT ค่ะ